ผู้สร้างซีรีส์วันพีซเลือก charithrachandran ให้รับบทเจ้าหญิงวีวีในซีซั่นที่ 2 ของซีรีส์วันพีซฉบับคนแสดงบน Netflix เจ้าหญิงวีวีในวันพีซคือบุตรสาวของกษัตริย์ครอบบ้า และพันธมิตรสำคัญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางระหว่างการเดินทางในอาณาจักรอาลาบาสตา เป็นตัวละครที่แฟนๆ รอคอยอย่างมากที่จะได้เห็นในการดัดแปลงเป็นซีรีส์ฉบับ Live Action ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดยืนยันแล้วว่าดาราสาวชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดียจะมาเป็นผู้รับบทนี้สำหรับ charithrachandran เป็นที่รู้จักจากบทบาทในซีรีส์ Bridgerton ของ Netflix และภาพยนตร์ How to Date Billy Watch เธอยังเคยมีประสบการณ์ในโลกอนิเมะด้วยการให้เสียงตัวละครใน Star Wars Vision ของ Disney Plus อีกด้วย ในประกาศอย่างเป็นทางการเธอยอมรับว่าตื่นเต้นและดีใจที่เออิจิโร่ โอดะผู้เขียนการ์ตูนต้นฉบับที่มีส่วนอยู่เบื้องหลังซีรีส์เลือกเธอให้รับบทนี้ โดยเธอบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมทีมนักแสดงของ
Hey guys! So excited to be joining
One Piece และฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากที่โอดะเซนเซไว้ใจให้ฉันรับบทวีวี ฉันรู้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหนกับพวกคุณทุกคน และฉันจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้สมกับบทนี้ และทำให้ทุกคนภูมิใจ เจอกันเร็วๆนี้นะคะ